อ่าวันนี้จะมาปลูก อันนี้นะคะเป็นหมากโตต้นเตี้ยนะ อันนี้จะซื้อทางออนไลน์ค่ะ ซื้อทางน่าจะเป็น Lazada หรืออะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะคะ อันนี้ซื้อมาจากใต้มาจากพัทลุงนะ วันนี้จะมาลงปลูกค่ะ
แนวเดียวกันกับของเก่าเลยนะ
พี่สาวเป็นคนปลูก อ๋อที่บ้านเขามี
เดี๋ยวตัดแนวก่อนเพราะว่ามันห้าต้น
มีมีหมากอยู่แล้ว
เอา
แต่อันนี้หมากแบบหมากธรรมชาติ มันจะต้นสูงหน่อย
เดี๋ยว
หมากไม่ได้พัน อะไรมากนะ แต่อันนี้เราจะปลูกตรงนี้ค่ะ
อันนี้ อันนี้จะ
ริม
เป็นปูน เดี๋ยวนี้เป็นปูนอยู่ข้างล่างวะ
ทำแนว เดี๋ยวทำแนวก่อน มันมีห้าต้น เดี๋ยวจะปลูกเรียงไว้เนี่ยค่ะ อันนี้ขุดได้ไปสามหลุมแล้วนะคะ เหมือนไม่มีไม่มีที่จะขุดขุดไปก็คือ มีแต่รากมะพร้าวเนาะ บริเวณนี้ก็คือปลูกมะพร้าวไว้ริมบ่อน้ำ ขุดไปก็รากมะพร้าว ขุดด้วยได้สามหลุมเนาะ อันนี้อีกหลุมนึงค่ะ เดี๋ยวจะเอาขี้วัวรองก้นเนาะ
เขาก็มีคาถาด้วยนะ โอมกระติกกระต้อยห้อยระยะเก็บไปสามตะกร้ายังเหลืออีกห้าเล่มเกวียนอ่า อันนี้คาถานี้ได้มาจากพ่อกับแม่เหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็เอาดินเก่าเขา ใส่ไว้บ้าง อ่าโอมกระติกกระต้อยห้อยระยะเก็บไปสามตะกร้ายังเหลืออีกห้าเล่มเกวียน อ่า เรียบร้อย อ่ะเสร็จแล้ว โอมกระติกกระต้อยห้อยระยะเก็บไปสามตะกร้ายังเหลืออีกห้าเล่มเกวียน เสื้อโบราณนะเนี่ย
อันนี้สามต้นปลูกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราหาดิน
เห็นไหม เดี๋ยวหาดินดีๆมา
อ่า
ไอโปะข้างบนอีกทีนะ
อืมเพราะดินนี่มัน
ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยค่ะสามต้น
ถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวข้า
อันนี้อีกต้นหนึ่ง
ข้าจะมาปลูกสายเชียงใหม่ให้มันเป็น แนว
อีกต้น วันนี้ก็ได้ปลูกแล้วนะคะหมากต้นเตี้ย หมากต้นเตี้ยนะคะ ถ้าต้นแบบนี้น่าจะ สองถึงสาม ปีถึงจะให้ลูกนะตามที่เขาโฆษณา ที่เราซื้อต้นไม้มาเนาะ แล้วมันจะไม่สูงหมากพวกนี้มันจะไม่สูงคือเก็บได้สบาย ก็มาดูกันค่ะอีก สองสาม ปีเนาะ อันนี้ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์นะคะที่ปลูก หมากต้นเตี้ยไว้นะคะที่เอาลงดินเดี๋ยวจาก็วันนี้จะมาบำรุงใส่ดินขี้วัวเนาะใส่ปุ๋ยคอกดินขี้วัวแล้วก็เดี๋ยวจะเอา บำรุง รดน้ำด้วยจุลินทรีย์อันนี้จุลินทรีย์พี่สาวทำไว้นะคะสีแดงมากเลยทำแป๊บเดียวเขาทำเก่งเนาะ ทำแป๊บเดียวแดงเลย ทำได้แดงเลยอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจุลินทรีย์เนี่ยผสมสักสองช้อนโต๊ะ เข้าไปในน้ำ น้ำฝักบัวเนี่ยนะประมาณครึ่งถัง นะคะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาไปลด ดินขี้วัวแล้วเอาจะไป กบ ไปใส่ต้นหมากที่ปลูกไว้นะคะ เขย่าก่อนนะคะ นี่นะหนึ่ง อันนี้สอง ค่ะอันนี้ก็คือเป็นดินนะคะผสมขี้วัวแห้งไว้แล้วนะเดี๋ยวจาก็คือจะมาใส่กับต้นหมากนะคะหมากต้นเตี้ยที่เราปลูกไว้สองอาทิตย์ที่แล้วนะตรงนี้ปลูกไว้สามต้นนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะรดน้ำด้วย น้ำที่เราผสมจุลินทรีย์ที่พี่เขาทำไว้ ทำเองนะคะ นี่นะคะ ใครเคยเห็นหนอนไป หนอนมะพร้าวตัวใหญ่มากเลยค่ะ หนอนแบบนี้นะ ก็คือแถว มันมีมะพร้าวเยอะ มันก็จะเป็นตัวอ้วนแบบนี้ค่ะ จะเจอเยอะเลยเวลาขุดพวกดินขี้วัว ที่เอามาทับถมกันไว้นะคะ ที่เอามากองกองไว้เนี่ยจะมีหนอนแบบนี้เยอะเลยค่ะ บริเวณ บริเวณ เอ่อ ตรงขี้วัวค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ช่อง YouTube jajanta Channel ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ